สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า เรียนสมาชิกพรรคก้าวไกล และพี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศ แม้วันนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า พรรคก้าวไกลต้องเดินหน้าสู่การทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนในฐานะฝ่ายค้านที่มีเสียงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ในเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันกำหนดให้ผู้นำฝ่ายค้านจำเป็นต้องเป็นสสที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคของพรรคฝ่ายค้านอันดับหนึ่ง แต่ในเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันกำหนดให้ผู้นำฝ่ายค้านจำเป็นต้องเป็นสสที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคของพรรคฝ่ายค้านอันดับหนึ่ง และปัจจุบันผมยังอยู่ภายใต้คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสผมจึงยังไม่สามารถเข้าไปทำงานในสภาผู้แทนราษฎร และไม่สามารถจะดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านได้ในระยะเวลาอันใกล้ ขณะเดียวกันผมได้หารือกับคณะกรรมการบริหารและสสของพรรคก้าวไกลแล้วเห็นว่าบทบาทผู้นำฝ่ายค้านมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อระบบรัฐสภาและสมควรเป็นบทบาทที่รับผิดชอบโดยหัวหน้าพรรคของพรรคฝ่ายค้านหลักในสภา ซึ่งตอนนี้คือพรรคก้าวไกล ผู้นำฝ่ายค้านจะเปรียบเสมือนหัวเรือที่กำกับทิศทางการทำหน้าที่ในสภาของฝ่ายค้านเพื่อตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลและผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลงที่ยังตกหล่นจากนโยบายของรัฐบาลให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ดังนั้นผมจึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกล ณ ขณะนี้เพื่อเปิดทางให้พรรคเลือกสสที่สามารถทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาขึ้นมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคแทนที่ผม ผมขอยืนยันกับทุกท่านว่าไม่ว่าสถานะของผมจะเป็นอย่างไร ผมไม่ได้หายไปไหน แต่จะยังคงทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกล และพี่น้องประชาชนอย่างสุดกำลังและสุดความสามารถเพื่อขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงที่เราปรารถนาร่วมกัน และในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ ผมขอเชิญสมาชิกพรรคก้าวไกลมาพบกันอีกครั้งในงานก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดิน ณ อาคารกีฬาเวทหนึ่ง เขตดินแดง กรุงเทพ เพื่อมุ่งหน้าสู่การสร้างพรรคการเมืองที่เข้มแข็งของพวกเราไปด้วยกัน ด้วยความเคารพในอำนาจของประชาชน พิธาลิ้มเจริญรัตน์ พรรคก้าวไกล และต่อมานายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ลาออกจากหัวหน้าพรรคก้าวไกล ในฐานะที่เคยร่วมรัฐบาลและแข่งขันทางการเมืองกันมา มีความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่าก็ขอให้นายพิธาโชคดีในเรื่องต่างๆที่นายพิธาจะไปทำ ก็ขอให้นายพิธาเดินทางในชีวิตการเมืองที่ถูกต้องและเป็นที่ชื่นชมของทุกคน และต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรค คุณพิธาก็ยังคงฮอตและยังได้รับความสนใจอยู่อย่างต่อเนื่อง ล่าสุด เธอรวรีย์ อดีตภรรยาคนสวยของพระเอกหนุ่มออยธนา บังเอิญไปเจอก็เลยขอถ่ายรูปคู่คุณพิธา พร้อมแคปชั่น เป็นกำลังใจให้นะคะ แต่งานนี้ทำเอาช็อตฟีลเบาๆ เมื่อเพื่อนซี้อย่างเอมมี่กลิ่นประทุม ได้เข้ามาคอมเมนต์เบรกเพื่อนรักว่าเขามองคนถ่าย หลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆในวงการและชาวโซเชียลต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าไม่ว่าคุณพิธาจะเดินทางไปไหน ต่างก็มีแต่คนมาขอถ่ายรูปนั่นเองจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล มีข่าวสารมาอัปเดตต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ